ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระต่อยาวเอาบังบอกทำให้ดูแลวจำอย่านำไปใช้วิธีทำความสะอาดนะครับท่อไอเสียมันตันบังบอกโอ้โหตันหนักเลยฮะโอ้โห เอานิ้วแหย่ก็ไม่ถึงมันไม่ถึงอยู่แล้วบัง <laughs> บังบอกโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ตัน ก็ทำความสะอาดไม่ยากครับก็ใช้น้ำมันของลูกค้าฮะก็ทุกครั้งก่อนเข้าร้านบังต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนฮะบังบอกถ้ารถใครน้ำมันไม่เต็มถังบังไม่ซ่อมให้ <laughs> บังบอกอาศัยน้ำมันลูกค้าอย่างเดียว หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันเบนซินหรือดีเซลก็ได้ฮะแล้วแต่สะดวกแต่บังนิยมเบนซินเพราะว่าไม่ต้องซื้อ <laughs> เอาจากรถลูกค้า แล้วก็เทลงไปในท่อแล้วฮะแล้วก็หาเหล็กมาแหย่แหย่แหย่แล้วก็ทำความสะอาดครับล้างด้วยน้ำมันแค่นี้แหละครับ ท่อไอเสียหรือท่อไอดีคุณเอ๊ะท่อไอเสียดิเออนั่นแหละ <laughs> แล้วก็อย่าลืมฮะเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนิดนึงแล้วก็อัดด้วยน้ำมันเข้าไปอีกครับน้ำมันเบนซินแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เทแค่นี้ครับท่อไอเสียคุณก็จะสะอาดจิ๊บเลยฮะเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้เรื่องซ่อมเรื่องเล็กเรื่องเปลี่ยนนะเรื่องใหญ่ทุกระบบจบที่บัง แต่ถ้า เอฟ ซี สนใจอะไรมอไซค์แท้จาก Shopee ก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ
Okay.